ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์ คุยกับท่านในเรื่องมุมมองของบ่อ โดยผมแยกออกเป็นบ่อบันเทิงแล้วก็บ่อเพื่อการทำกิน นะฮะทีนี้ถ้าพูดถึงบ่อทำกินจากที่ผมพูดมาแล้วนะว่ามีอะไรอะไรในบ่อ ทีนี้ถ้าชายบ่อ นะครับ ถ้าเราสมมุติว่าเราปลูกสร้าง เป็นโรงเรือนเลี้ยงสัตว์นะครับยื่นลงมาที่ชายบ่อด้านหนึ่ง แล้วเราเลี้ยงอะไรครับ เราอาจจะเลี้ยงหมู นะ เราอาจจะเลี้ยงไก่ นะครับหรืออาจจะทำคอกแพะ นะครับหรือจะเป็นล้าวห่านล้าวเป็ด อยู่ริมชายบ่อ ได้หมดครับ ได้หมดยังไงครับ อ้าวถ้าสมมติเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่าน นะริมชายบ่อมีล้าวให้เขา เขาก็ไปอยู่ ในล้าว ตกกลางคืนเราก็เก็บเข้าล้าว นะปกปิดมิดชิดป้องกันงูเหลือมงูหลามหรือจะแม้กระทั่งอาตัวเฮียนะที่เดินไปเดินมาแล้วก็มาแอบกินก็ได้ นะแต่ว่าเวลากลางวี่กลางวัน เราก็ปล่อย ให้เขาอยู่ในน้ำ นะและเมื่อเขาอยู่ในน้ำ เขาก็จะไซ กินแหน กินผักบุ้ง หรือแม้แต่ผักตบชวา ส่วนบนบกเราก็มีอาหารให้เขา นี่ก็เป็นบ่อซึ่งตัวล้าวเนี่ยอาจจะอยู่ริมชายบ่อ แต่ถ้าเราสร้าง ล้าว ให้มันยื่น ลงมาในน้ำสักหน่อย แล้วไอ้ตัวพื้นเนี่ย อาจจะใช้ไม้กระบอก นะครับใช้ไม้กระบอกแล้วก็อาจจะ เป็นทำเป็นเล้าไก่ เวลาไก่อยู่ในเล้าอยู่ริมชายบ่อ นะฮะ มันก็มีอาหารกิน อาหารที่มันจิกกินถ้าเผื่อว่า <coughs> มันตกหล่น นะครับ ถ้ามันตกหล่น มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นอาหารปลาที่ อยู่ในบ่ออันนี้ก็จะเป็นปลาธรรมชาติ นะครับท่านจะปล่อยปลาดุกท่านจะปล่อยปลานิลปลาอะไรลงไปผสมผสาน นะครับก็ได้ และถ้าเป็นเล้าหมู นะครับ บนเล้าหมู เราก็อาจจะทำเป็นเล้าไก่ ไก่กินอาหารเหลือ ตกหล่นลงมาเป็นอาหารปลา ไก่อึลงมา บนเล้าหมูหมูก็กินขี้ไก่ได้ และเวลาหมูอึลงมานะครับเราล้างคอกหมู มันก็ไหลลงน้ำลงน้ำขี้หมูก็กลายเป็น อาหารปลา ถ้าปลากินไม่ทัน นะขี้หมูนั้น ถ้าไม่เยอะจนเกินขนาด ก็จะกลายเป็นปุ๋ย แล้วก็ไปบำรุงให้แหนเอ่ยผักตบชวาเอ่ยหรือว่าจะเป็นคล้าแดงคล้าเขียวที่เราปลูกไว้รวมทั้งผักบุ้ง ก็จะสวยสด งดงาม นะครับสามารถที่จะ เป็นปุ๋ยได้แต่ถ้าน้ำมันเริ่มเขียว นะเริ่มเขียวมากนี่แปลว่าปริมาณปุ๋ยคอกมันชักจะเยอะไปแล้วเราก็อาจจะมีการถ่ายน้ำใหม่น้ำเข้าให้มันรู้สึกว่าน้ำนั้นมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นหรือเราจะเพิ่มเครื่องตีน้ำใส่น้ำพุโซล่าเซลล์พุ่งขึ้นไปให้มันมีฟองอากาศช่วยออกซิเจนในบ่อ เนี่ยเห็นไหมครับ บ่อเล็กๆถ้าเรารู้จักทำกินนะครับ สามารถที่จะปลูกอะไรต่ออะไรได้อีกเยอะแยะผมยกตัวอย่าง ถ้าสมมติท่านบอกว่าโอ้ยบ่อมันไม่ได้กว้างมาก ปักหลักสองข้าง นะขึงสลิงเข้าหรือขึงเชือกเข้า นะครับแล้วข้างบน คลุมด้วย อวนตาข่าย นะ สูงขึ้นไปสักประมาณเมตรครึ่ง แล้วเอาอวนตาข่ายมาคลุม และเราก็ปลูก ฟักเขียว ริมชายบ่อ ในที่ที่ว่างหยอดหลุมลงไป นะ และฟักเขียว ถ้ามันตอนเล็กๆถ้ามันรอดจากเต่าแตง ใบมันก็จะแตกออกมา และถ้าไม่มีเพลี้ยไฟมารบกวน นะครับมันก็จะเลื้อยเถาทอดยอด แล้วก็เลื้อยขึ้นไป บนบ่อ บนอวนที่เราคลุมไว้เรียกว่าหลังคาบ่อก็ได้ ยามใดที่มันออกดอก นะตัวผู้แยกดอกกับตัวเมีย ถ้าแมลงเกสรผู้ผึ้งมาผสม มันติดเป็นลูก ลูกมันก็จะห้อยต่องแต่งต่องแต่งอยู่เหนือบ่อนั่นเอง เราก็พายเรือ ไปเก็บฟักเขียวไปเก็บมะระ ไปเก็บบวบ คุณจะปลูกบวบอะไร บวบงูก็ได้บวบหอมก็ดี หรือจะเป็นบวบเหลี่ยม ก็น่ารับประทานเอามาผัดกุ้งผัดหมูนะหรือจะผัดอะไรกับก็แล้วแต่ฝีไม้ลายมือในการทำกับข้าว นะครับในบ่อเองเนี่ยนะถ้าเราแบ่งเป็นบล็อกบล็อก โดยการที่เอาไม้มากั้นไว้ ว่า แถวนี้นะ เป็นผักกระเฉด อย่าไปหยิบผิดอย่าไปเอาผักกระฉูดมานะโอ้โหมันขึ้นปราบไม่ไหว นะครับผักกระเฉด เสร็จแล้วอ้าวอีกมุมหนึ่งเราบอกว่าเราปล่อยบัวสายลงไปด้วย นะเช้าเช้า มันก็ยังบานอยู่9 โมงเช้านะครับดอกถึงจะหุบ เสร็จแล้วก็หุบไปจนกระทั่งถึง3 ทุ่ม มันก็จะเริ่มบานอีกทีหนึ่ง พอสายมันยาวขึ้นเราก็ไปเก็บ สายบัว แล้วเราก็มาทำอาหาร เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมุมด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะปลูกบ้านอยู่ เป็นกระต๊อบเล็กๆนะฮะเรียกว่ากระท่อมสุขใจ นะผมนี่เขียนไว้ที่บ้าน ธรรมดาคนที่เอาป้ายชื่อมาติดชื่อบ้านเนี่ยบางคนก็บอกบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยบ้านนี้ดีมีทรัพย์สินเงินทองอะไรเขียนกันจ้าละวันไม่หมด แต่ถ้าที่บ้านผมไม่ใช่ ที่บ้านผมเขียน นะ6คำ บ้านนี้ดี มีความสุข2บรรทัดเยื้องๆกันครับ เขียนว่าบ้านนี้ดีมีความสุขจบ นะบ้านนี้ดีมีความสุขจบเลย นะอยู่กับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับนี่ก็เป็นการตอบปัญหาแฟนรายการ ทีนี้ไอ้บ่อจะลึกหรือบ่อจะตื้นอันนี้ต้องแล้วแต่ท่านจะตั้งวัตถุประสงค์ของบ่อนั้นยังไงแต่ที่ผมพูดเนี่ยคือบ่อแค่ ลึกแค่เมตรเดียวหรือครึ่งเมตรก็พอแล้ว นะครับไม่ต้องไปลึกมาก นะ แต่ถ้าท่านจะเลี้ยง ปลาเป็นหลัก นะครับอันนั้นก็บ่อมาตรฐานก็ประมาณ1เมตร1เมตรครึ่ง นะครับแต่ถ้าบ่อเก็บ กักน้ำเพื่อเอาไว้ใช้ในสวนเพื่อการรดน้ำ หรือจะเพื่อการใช้ประโยชน์ใดๆก็แล้วแต่อย่างนั้นเรียกว่าบ่อเก็บน้ำ อาจจะปลูกหรือทำตามที่ผมบอกเนี่ยได้บ้าง นะครับแต่ว่าที่แน่ๆเราต้องการปริมาณน้ำนั่นแปลว่าความลึก อาจจะลึกสัก3เมตร4เมตร นะจะกว้างใหญ่แค่ไหนก็ลองคำนวณดูว่าในพื้นที่ที่เรามีอยู่นั้น นะมันสามารถที่จะดูดน้ำเอาไป หล่อเลี้ยงพืชผล ในไร่ในสวนของเราได้หรือเปล่า ท่านผู้ฟังฟังทิดบ้วนบางประมาคุยให้ฟังวันนี้แล้วนะครับ ถ้าเผื่อท่านฟังไปฟังไปบอกเอ๊ะมันยังสงสัยตรงนั้นอะไรตรงนี้ก็ สอบถามเพิ่มเติมได้ ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างที่ผมบอกว่าคันบ่อมียูคาเนี่ย ถ้าสมมติคันบ่อตรงที่เราต้องมีคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย เราอาจจะไปเอาสแลนตะข่ายพรางแสง นะฮะเอามากั้นเป็นถุงเป็นขอบเหมือนเป็นขอบแปลงอย่างไงอย่างนั้นนะฮะแล้วเราก็เอาดินผสมใส่ลงไปเราก็อาจจะปลูกไม้ประดับไม้ดอก อ้าวฤาษีผสมใส่ลงไป อ้าวต้น ชมนาทหรือชมนาทไม้หอมอ้าวปลูกลงไป มันก็จะเลื้อยขึ้นต้นยูคานะครับ สามารถที่จะปลูกได้ทำได้แล้วพอถึงเวลาเราก็เอา กิ่งที่มันยืดมันยาวเอาไปปักเอาไปชำ พอปักแล้วชำแล้วนะครับ มันก็สามารถที่จะเอาไปขายนะฮะอย่าเป็นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะฮะอย่าคอยโชคชะตาอย่ารอวันที่1กับวันที่16รอว่าเมื่อไหร่จะถูกหวยโอ้โห มันถูกคนเดียวครับนะมีตั้งเยอะแยะที่ถูกกิน นะไม่งั้นกองสลากมันจะรวยได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้น การทำงานหนักเป็นดอกไม้ของชีวิต ทิดบ้วนบางประมาขอให้กำลังใจทุกท่านถ้ามีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามกันมาได้นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร